สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนน์เด็ดพยากรณ์มาทำนายคุณนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อ อ่า หลังลอยหลังลอยกระทงนี้ ความโชคดีอะไรกำลังรอคุณอยู่ โดยคุณเลือก ไพ่นะคะ หนึ่งใบ หนึ่งใบนะคะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม ดิฉันเรียงถูกหรือเปล่า เอออะไรดิฉันจำเอานะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ่า สนใจดู ดวงส่วนตัวดิฉันก็จะมีดวง คัมภีร์มหาสัตตเลข ซึ่งใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟาก ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับการทำนาย ที่ วางแผนชีวิต ได้อย่างแม่นยำจริงๆ เพราะมันใช้หลักของ เลขเจ็ดตัวบวกมหาทักษะ สามารถบอกได้ทุกเรื่อง คุณกำลังจะเปิดร้าน คุณกำลังจะหุ้นกับคนนี้ดีไหม ยิ่งถ้ามาบวกกับการดูไพ่ด้วยแล้ว ทั้งไพ่ Oracle ไพ่ Crazy Tarot ไพ่ Gypsy ก็จะยิ่ง มีความแม่นยำ เพราะส่วนใหญ่ดิฉันก็จะ จะเช็คกันไปเช็คกันมาค่ะ ว่า ว่าสิ่งที่ดิฉันทำนายไปมันสอดคล้องกันหรือเปล่า ดิฉันก็จะมาเปิด ไพ่ของคุณ กองที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ กองที่หนึ่งนี้นะ คุณมีความ เอ่อคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นอาชีพเสริม หรือคุณกำลังจะคิดเริ่มที่จะเรียน คอร์สสั้นๆ เช่นบินไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษที่นิวซีแลนด์ คอร์สทำขนมแถวตลาดน้อย หรือเรียนการยิง ad อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเรียนการดูหมอเป็นคอร์สสั้นๆคุณก็จะได้เรียนตามนั้น เพราะคุณมีเงินทุนอยู่ก้อนหนึ่งคุณก็อยากจะเพิ่มเสริมรายได้ ของคุณ ตอนนี้คุณมุ่งมั่นมาก แล้วเรียนแล้วดีไหมคะ ให้โปรดตอบ โอ้ นอกจากคุณจะ มีผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือคุณ คุณจะได้ทริคดีๆในการเรียนของคุณ คุณจะแบบเหมือนกับอะไรอะ ครูพักลักจำ แล้วคุณก็ได้จะได้เพื่อนในการเรียนที่จะช่วยกันส่งเสริมในการเรียน เช่นมีไลน์กลุ่ม ที่ จะคุยกัน และส่งเสริมกันในการเรียน หรือ คุณเรียนเพื่อที่จะเข้าหุ้น แต่อย่างไรก็ตามมันเมคมันนี่แน่นอน นี่คือข่าวดีของคุณนะคะ ในคุณ ที่เลือกกล่องที่หนึ่ง มีข่าวดีอะไรอีกไหมคะ คุณตั้งใจจะเก็บเงิน เพื่อที่จะทำอะไร ขอสับไพ่แป๊บ ขี้เหนียวว่าดีแล้วล่ะ เพื่อที่จะเก็บเงิน เพื่อสำหรับการเดินทาง เพื่อที่จะเป็นการใช้จ่ายประจำเดือนของคุณคือเพิ่มรายได้นั่นแหละ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เช่น ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เช่นเช่าร้านใหม่ที่ โลเคชั่นที่ดีกว่าเดิม เอ่อ เดินทางไปทำงานต่างประเทศ เก็บเงินไว้เพื่อท่องเที่ยว แล้วคุณก็กำลังมองหาตัวเองว่าคุณกำลังคุณเก่งในเรื่องใดบ้าง ที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ขอไพ่สรุป คุณอย่าหักโหมเกินไป และคุณอย่า worry มากเกินไป เพราะจะทำให้คุณเหนื่อยทั้งความคิด เหนื่อยทั้งกาย ถ้าเหนื่อยนักก็พักก่อน ไปสังสรรค์เฮฮากินหมูกระทะ แล้วก็นอนให้หลับ ก่อนหลับก็นั่งสมาธิสักนิดนึง ดูหนังตลกๆเบาๆ เพื่อให้ร่างกายคุณค่อยๆรีแลกซ์ ไม่ใช่ดูหนังผีที่คุณกลัวนะคะ การนอนหลับพักผ่อนจะทำให้คุณมีแรงที่จะดำเนินชีวิตต่อไปตามความมุ่งมั่นปรารถนาของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ไม่ทราบว่าจะประสบความสำเร็จในระดับใด แต่ประสบความสำเร็จแน่นอน อันนี้เป็นไพ่ที่อวยพรคุณเต็มๆเลยสำหรับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ขอให้คุณมีความโชคดี มีความสุข อ่า มีความสำเร็จและมีสุขภาพแข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกายนะคะ อย่างไรเสีย ก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำบุญ แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิบ้าง ท่านที่เป็นสายครุฑ ก็ ก็กราบไหว้ท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะ ท่านที่เป็นสายที่อาจจะไม่ใช่พุทธ ก็กราบไหว้ท่าน เพราะว่าทุกทุกๆพลังงานในโลกนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นล่ะค่ะ ก็ขอให้คุณโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ ต่อมาคือกองที่สองหลังลอยกระทงนี้ ความโชคดีอะไรหนอที่กำลังรอคุณอยู่ อือหือ คุณกองสองคะเตรียมตัวนะคะ คุณจะเดินคุณกำลังจะเดินทางไปเมืองจีนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าสั่งของ สั่งของแบบจากเมืองจีน เช็คให้ดีๆนะ เพราะว่าการสั่งของจากเมืองจีนถ้าคุณสั่งจากเอเจนต์จริงๆถ้าสั่งจากเอเจนต์ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสั่งจากโรงงานอ่ะคุณต้องมีเอเจนต์ที่คอยตรวจสอบ อ่าคอยตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะลงเรือเขาเรียกว่าเปิด แอล ซี ไม่ใช่สิเปิด แอล ซี นั้นเปิดอยู่แล้วแต่ว่าต้องมีต้องยอมเสียเงิน ติดต่อเอเจนต์ให้เพื่อสุ่มดูของของคุณถ้าของของคุณไม่ ไม่สมประกอบเนี่ย คุณจะได้ ไม่ต้องเสียตังค์ฟรี ไว้ใจไม่ค่อยได้นะคุณ โดนมาแล้วค่ะ ช่วงนี้คุณเบอร์สองเนี่ย เป็นช่วงที่คุณมี สัมผัสพิเศษที่แรงหรือว่าคุณคิดอะไรหรือว่ารู้สึกแบบมีลางสังหรณ์อะไรแล้วมันมันจะเกิดขึ้นจริงๆ อ่า คุณ อาจจะเป็นคนที่นับถือพญามัจจุราชหรือท้าวเวสสุวรรณก็ได้ กราบท่านนะคะท่านเป็นคนใจดีมากๆเลยทั้งสองท่านนะคะ แล้วก็ ขอให้ท่านช่วย ท่านช่วยได้จริงๆถ้าคุณ บริกรรมคาถาหรือว่าสวดมนต์ถึงท่านอยู่ตลอดเวลาเป็นเวลานานมากแล้วเนี่ยท่านรู้จักคุณแน่นอน ท่านบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ให้เวลารักษาใจให้เวลารักษาสถานการณ์ หรือบางคนอาจจะมีการเดินทางทั้งครอบครัวเพื่อย้ายถิ่นฐานก็เป็นได้ อย่าเครียดเกินไปอย่ากลุ้มเกินไป เพราะว่า อ่า เพราะว่าอะไรดิฉันควรจะเปิดไพ่เพิ่ม เหนื่อยนักก็พักก่อน ยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งทำ ทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะคุณ จริงๆถ้าไปเร่งมันนะ มันก็ไม่ดีอ่ะเพราะยังไม่ถึงเวลาอย่างเด็กจะเกิดอย่างเงี้ย ถึงเวลาถ้าเขาจะเกิดนะหกเดือนครึ่งเขายังเกิดเลยอ่ะ เขาไม่รอเก้าเดือนเขาหกเดือนครึ่งเขาเกิดแล้วอ่ะ แล้วรอดด้วย แล้วปกติดีทุกอย่างฉลาดเก่งกาจสามารถน้องดิฉันเอง ส่วนดิฉันนี่ก็ไม่รอเหมือนกันเจ็ดเดือนฉันจะเกิดแต่ทำไมอ่ะ ดิฉันไม่รอเก้าเดือนฮะ แล้วดิฉันก็อยู่สภาพนี้แหละค่ะคุณคะ บ้านฉันก็จะเป็นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีเวลาของมัน ซึ่งเท่ากับว่าดิฉัน มีถึงเวลาเกิดในเจ็ดเดือน น้องสาวคนเล็กมีเวลาเกิดของเขาคือหกเดือนครึ่ง ต้องเกิดละ ไม่เกิดไม่ได้ เมื่อย เปิดต่อ อ่าคุณก็กุ้มใจอะไรหนอ แต่ความกุ้มใจของคุณเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คุณสู้แล้วจะชนะ คุณเห็นมงกุฎไหมคะ คุณสู้แล้วคุณจะชนะ แล้วคุณจะได้ข่าวได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง ในเกี่ยวกับเรื่องที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ คุณจะได้ความสุข จากข่าวดีนั้นๆ ในขณะเดียวกันก็ให้ระวังเรื่องการ ขัดแย้งขัดใจกัน ในกลุ่มของคุณไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กแม้กระทั่งคนที่คุณไม่รู้จักเลยก็ได้เช่นโซเชียลเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ ไม่อยากจะให้คุณ ตกใจนะคะ เพราะว่าหัวข้อดิฉันก็คือความโชคดีหลังลอยกระทง งานกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ ดิฉันจะเปิดไพ่ต่อนะคะ สู้เถอะ จริงๆดิฉันก็สู้มาตั้งแต่วันเกิดแล้วล่ะ สามสี่เดือน แล้วดิฉันก็เจอมาห้าหกเรื่อง สี่เรื่อง สี่เรื่องกว่า มืดแปดด้านมาตลอดทุกเรื่อง แล้วในที่สุดก็พบแสงสว่าง คือมันมันทุกอย่างมันเป็นเวลา มันมีเวลาของมันจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้น ดิฉันให้กำลังใจคุณเลยว่า เมื่อให้อดทนจนถึงที่สุด และเมื่อใดเมื่อนั้นอะไรจะเกิด มันก็จะเกิด แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการสวดมนต์ภาวนา และการหมั่นทำบุญตามที่คุณถนัด และอุทิศส่วนกุศลให้กับ ไม่ใช่อุทิศส่วนกุศลถวายบุญให้กับแม้ พระพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์แรกสุด พระธรรมพระสงฆ์พระโพธิสัตว์พระมหาจักรพรรดิ พระอริยสงฆ์พระ พระอรหันต์เทพไทยเทวาอารักษ์ทุกชั้น ทุก ทุกชั้นพรหม แม้แม้กระทั่งพรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณเคารพ แม้กระทั่ง สัมภเวสีเปรตสูญกายเจ้ากรรมนายเวรให้หมดโดยไม่มีประมาณและให้ด้วยความ อยากให้เขามีความสุขจริงๆ สิ่งเหล่านี้เขาจะกลับมาช่วยคุณจริงๆนะคะ เปิดต่อ อ้าว All of me loves all of you. เดียนบอกแล้วไงคะว่าสิ่งเพื่อนของคุณนะฮะ เพื่อนของคุณก็คือคนที่หน้าตาแบบนี้ เห็นเปล่า เพื่อนของคุณคือคือคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ มี สิ่งที่มองไม่เห็นคอยดูแล คอยชี้ทาง คอยเป็นเพื่อนแท้ สำหรับคุณ ในขณะเดียวกัน คุณก็จะได้ คุณกำลังคิดที่จะมีบ้านหรือซื้อซื้อที่ดินอยู่หรือเปล่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พับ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 อ้าว คุณอาจจะหาข้อมูลเพิ่มเติม ในการที่จะดูว่า เออ ที่ตรงนั้นมันดีจริงไหม มันติด เป็นนสนกนขนปดอะไรนะ แล้วก็ปรึกษาผู้รู้ ให้ดี ก่อนที่คุณจะซื้อที่ดิน ที่ดินนั้นจะสวยมากๆ แล้วก็ อ่า หรือจะเป็นที่ที่จะปลูกสวน หรือคุณจะได้ไปไปเที่ยวคาเฟ่ที่เต็มไปด้วยสวนดอกไม้ที่จัดได้สวยมากๆ แต่ดิฉันมีความรู้สึกว่าคุณกำลังอยากจะ ซื้อบ้าน ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะซื้อบ้านได้ ให้อ่านเอกสารเยอะๆ แต่บางที การใช้ Sixth Sense ของคุณก็ จะดีอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวฉันเปิดอะไรอีกเนี่ย รู้สึกกองสองนี่มีเรื่องฉันเปิดตลอดเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะไพ่ดีที่สุดมันยังไม่ออกมานะสิ ไพ่เนี้ยนะ ใครจะว่าเป็นไพ่ที่แบบ เออไปซื้อที่ไหนมา สำหรับดิฉันนะ แม้แต่ไพ่ที่ดิฉันวาดเอง ก็ศักดิ์สิทธิ์ ก็แม่น นะดิฉัน ในอนาคตดิฉันอาจจะวาดภาพเองก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ มันอยู่ที่คนทาย มันอยู่ที่จิต มันอยู่ที่พลังจิตของผู้ทำนาย ไม่เกี่ยวอะไรกับใครเลย ไม่เกี่ยวอะไรกับไพ่มาจากโรงงานไหนอะไรใดๆ ไม่เกี่ยว กรุณาตอบนะฮะว่า มีโชคดีอะไรรออยู่อีก อ่าคุณเก็บเงินจริงด้วยแหละ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับกองหนึ่งเลย เขาบอกว่าให้เวลาช่วยตัดสินใจ คือเมื่อถึงเวลา มันจะลงตัวเอง จะลงตัวเองนะคะ คนนี้ไม่แคล้วทีเดียวนะคะ ว่าคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ พญามัจจุราชหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความ ลึกลับ ดุดุดูเหมือนดุแต่จริงๆไม่ดุ นักบวชหญิง ที่อยู่ในศาสนาใดก็ก็ได้ พระแม่สุรสวตี พระแม่กวนอิม หรือพระแม่อะไรที่ที่เป็นผู้หญิง ก็ได้ ไปขอท่าน นะ หรือไปทำบุญกับท่านแล้วก็อธิษฐานว่าเออสิ่งที่เราติดขัดอยู่เนี้ย ขอให้เกิดอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะ มา ถวายอะไรก็แล้วแต่ถวายบุญนะดีที่สุด เพราะฉะนั้น ให้ High Priestess ออกมาแล้วเนี่ยดิฉันก็จะหยุดแล้วล่ะ เพราะว่าถือว่าท่านเนี่ยออกมายืนยันและอวยพรแล้วว่าสิ่งที่คุณหวังตั้งใจ จะประสบความสำเร็จ แต่ต้องใช้เวลา โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะคุณ กองสองขอให้คุณมีความโชคดีมีชัย ทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ต่อไปเปิดกองสาม แป๊บนะฮะ ใช้ Crazy Tarot เปิดก่อนแล้วกัน กองสามความโชคดีของคุณคืออะไรคะ ที่รอคุณอยู่หลังจากลอยกระทงนี้ มันจะเกิดขึ้นทันทีที่ดิฉันทำนายนะคะ คือหมายถึงว่า พอดิฉันทำนายเสร็จปั๊บคุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ คุณกำลังจะทำสิ่งนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่า เออ เดือนหน้ากำลังจะ เดือนหน้าถึงคิดจะทำสิ่งนี้ไม่ใช่ คุณกำลังทำสิ่งนี้อยู่ แต่อะไรจะเกิดขึ้น อ้าว คุณคิดจะแต่งงานไหมฮะเนี่ย รองชุดรองผมกันเดียวกันเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ท่านกำลังจะแต่งงานก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีเรือนหอ แต่ดิฉันกลับรู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก่อน หรือว่าอยู่กับผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบ้านยังไม่เสร็จหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อยู่ที่เดิมก่อน แล้วก็มี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอวยพรคุณอยู่ ให้คุณไปไหว้พระที่ ถ้าคุณเป็นคนศาสนาพุทธนะ ให้คุณไปไหว้พระที่ ที่เหมือนกรุงเก่า กรุงเก่า ไปไหว้พระที่กรุงเก่า แล้วไปอธิษฐานขอพร ให้คุณมีความสุข อ้าว Lovers, Nine of Cups, and Wheel of Fortune นะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะ ดิฉันก็จะไม่เปิดอย่างอื่นแล้วล่ะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆแล้ว ถ้าคุณไม่ได้แต่งงาน คุณก็จะเจอคนที่พอใจ หรือถ้าไม่ใช่ก็จะเจอเพื่อนที่พอใจ และมาช่วยกันทำอะไรบางอย่าง คุณจะมีความสุข คุณจะเต็มไปด้วยความสุข และมันถึงเวลาของคุณแล้ว อันนี้คือถึงเวลาแล้ว จริงๆ ที่สิ่งนี้จะเกิด มันเป็นเกี่ยวกับความสุข เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับ อ่า ความสบายใจนะคะสำหรับของกองที่สาม ขอให้คุณมีความสุข ถ้าคุณจะแต่งงานก็ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะคะประชาชนขาดแคลนค่ะเหลือแต่คนแก่แล้วตอนนี้ ก็ขอให้คุณ พบแต่ความดีปราศจากความทุกข์ขอให้สุขภาพใจกายแข็งแรงสมบูรณ์สุขสงบเย็นร่ำรวยเฮงๆนะคะ ขอบคุณมากสำหรับ การรับชม และอยากจะติดต่อกับดิฉันส่วนตัวก็เดี๋ยวดิฉันจะเขียนไว้ในในคลิป เพราะว่าเอ่อคือดิฉันจะสะดวกอย่างเดียวแหละก็คือที่ Inbox ของ Facebook เพราะว่าจะเป็นถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยดิฉันจะ คือคือดิฉันจะไม่ค่อยเปิดไปที่อื่นอ่ะจะเปิดแต่ Facebook อ่ะแล้วก็ ถ้าเขียนมาก็รอหน่อยเพราะดิฉันจะไม่เปิด notification ใดๆทั้งสิ้น เพราะดิฉันทำอย่างอื่นด้วยนะคะดิฉันต้องมีสมาธิอย่างอื่น ทีนี้เปิดมาแล้วเราคุยกัน แล้วค่อยว่ากัน นะฮะในเพจ ดิฉันต้องขอประทานโทษ เพจ IndyStyle payakorn ที่ที่ดิฉัน ทำมาหลายปีนะเอ้ยไม่ใช่ทำมาหลายปีทำมาเออก็ทำมาหลายปีนั่นแหละ ดิฉันจะเป็นลบมันค่ะคุณฮะ ดิฉันก็หาทางเอากลับมาไม่ได้ ชีวิตหนอ แล้วตอนนี้ เพจใหม่ๆอ่ะมันมีแบบ ปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะไปเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ สิ่งที่ฉันต้องการจะบอกเช่นเงื่อนไข เอ่อ เขาเรียกว่าระเบียบการต่างๆที่ฉันเขียนไว้อะมันมันหายไปหมดแล้วมันไม่มีการพินนะฮะมันไม่มีปุ่มพินอะ ดิฉันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะดิฉันก็เลยเออก็ให้ก็ให้ติดต่อกันทางเนี่ยแหละ inbox ของ แอนน์ อัตถากรละกันนะคะถ้าอยากจะดูดวง ก็แต่ดิฉันแนะนำความพิมพ์มหาสัตตเลขนะ ก็ไหนๆก็จะเป็นการเริ่มศักราชใหม่ในการ ดูดวงแล้วเนี่ยเพราะดิฉันก็ ปล่อยให้ดิปล่อยให้ร้างมานานสำหรับเพจสำหรับ YouTube ตอนนี้ก็กลับมาใหม่ดิฉันก็ จะคิดราคายังไงดีนะ โอ้ถ้าไปลง TikTok เขาห้ามพูดเรื่องราคานี่หว่า คุณก็ มันก็ไม่แพงหรอกคุณก็เข้ามาถามเองแล้วกันแต่มันจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ ก็ โอเคขอบคุณมากสำหรับการรับชมขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ และขอแสดงความยินดีล่วงหน้า สำหรับคนที่กำลังมีความสุขในความรักนี้ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ